มาแต่ไส ว้าพวกเจ้าก็ตัวใหญ่แท้ ป๊าด งัวงามครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่ ผมถามมาก็บ่ตอบผมว่ามาแต่ไส เบิ่งพี่น้องขาป๊าดอกใหญ่คักใหญ่แน่ ป๊าดพี่น้องเบิ่งงัวเบิ่งงัวเบิ่งงัว มีแต่ตัวงามๆ กินหญ้าเป็นตาแซ่บคัก ป๊าดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่โอนโตนเอ็นเต็น เนื้องัวเพิ่น งัวงามครับพี่น้องงัวงาม เจ้าของเพิ่นพามา สวนเพิ่นเด้อครับสวนหญ้าเพิ่นหญ้าแพงกาเซีย ป๊าดสุดยอดพี่น้อง ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ งัวน้อยก็ใหญ่คักใหญ่แหน่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้โหเวลากลับบ้านนะครับ ป๊าด อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนครับพี่น้อง งัวงาม บึ้มบึ้มบึ้ม เนาะครับพี่น้องครับ เอาละครับขอจบคลิปซ้ำนี้เลยครับพี่น้องขอบคุณในไลน์ที่ให้การติดตาม นมถุงราเมธาธนามูลขอบคุณครับ